ข้าพเจ้าเรียนจบจากสุโขทัย ธรรมาธิราช ข้าพเจ้าขอสร้างคดี อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับ 4 คน คือไฟแช็ก4 คน มีอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะพี่ชายผมคนนี้ครับ ส่งไปหัวหน้าผู้พิพากษาครับ ผมเป็นคนใบ้หูหนวกตาบอด เพราะว่าผมนั่งสมาธิเหลือตาเดียวอยู่ตรงจุดนี้ครับ ผมไม่อยากจะยุ่งครับ ฟังเสียงดีๆนะครับ ฟังเสียงดีๆนะครับ